คอหวยแห่ส่องรัวๆ รถหรูป้ายแดงของจ๊ะ นงผณี เลขทะเบียนสวยมาก สมกับที่ทำงานหนักมีคิวขึ้นคอนเสิร์ตแทบทุกวัน จนแทบไม่มีวันหยุดพักสำหรับลูกทุ่งสาวอารมณ์ดี จ๊ะ นงผณี ที่ล่าสุดเพิ่งควงคุณพ่อสุดที่รักไปรับรถหรูป้ายแดงคันใหม่ สีแดงสวยสดสุดๆ ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นรางวัลชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง และล่าสุดใกล้วันหวยออก งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 งานนี้สาวจ๊ะก็ได้โพสต์ภาพคู่กับรถป้ายแดงคันใหม่ พร้อมเผยให้แฟนๆ ได้เห็นเลขป้ายทะเบียนกันชัดเต็มตาสองตา พร้อมแคปชั่นระบุว่าถึงโอกาสถูกหวยจะน้อยแต่ฉันก็เต็มร้อยเสมอ สำหรับเลขดังกล่าวก็คือ 7836